ด่วนเลยกลุ่มเปราะบางใครยังไม่ได้เงิน สามพัน รีบติดต่อด่วนเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับเงิน สามพัน กลุ่มเปราะบาง ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับข่าว สามทีวี ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงนะครับผมก็วันนี้อัปเดตข่าวเกี่ยวกับคุณจุลินเอ้ยขออภัยครับคุณจุติไกรฤกษ์นะครับผมที่มีการออกมาเร่งพมพมนะครับผมจังหวัดนะครับพมจนะครับเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้รับเงิน สามพัน นะครับด่วนนะครับรีบติดต่อมาดูเนื้อหาข่าวกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ทางเพจคมชัดลึกขอไปครับทางเว็บคมชัดลึกนะครับเขาก็ได้ลง เว็บไว้ว่า จุตินะครับเร่งพมจทุกจังหวัดนะครับติดต่อตรงกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นยังไม่ได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับ ไม่ต้องรอให้เขาติดต่อเราอะไปที่พมเลยนะครับให้ใครไปก็ได้นะครับถ้ากลุ่มไหนตกหล่นน่ะมีสิทธิ์แต่ตกหล่นอดรับเงิน สามพัน น่ะเขาถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะถึงแค่สามสิบกันยานี้นะครับถ้าไม่ทันนี่คือจบเลยนะไม่ได้เลยนะ มีสิทธิ์แล้วก็ต้องตามสิทธิ์ด้วยนะครับผมเป็นห่วงเนี่ยผมเลยมาอัปเดตให้น่ะไปไปดูเนื้อหานิดนึงนะครับ จุตินะครับหรือคุณจุติไกรฤกษ์นะครับรมวพมนะครับเร่งพมจทุกจังหวัดนะครับดูแลกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นยังไม่รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับข้อมูลจากกรมบัญชีกลางยังมีกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการเด็กที่ยังตกหล่นจากข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับจำนวน เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก รายนะครับไม่นับรวมคนที่เสียชีวิตแล้วก่อนวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับสองห้าหกสามนะครับผม ขณะนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจังหวัดนะครับผมทุกจังหวัดทั่วประเทศกำลังติดต่อไปยังกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินโดยเร็วนะที่สุดนะครับ โดยต้องทำเรื่องให้เสร็จก่อนภายในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับผมหากไม่ทันจะต้องส่งเงินกลับคืนให้กระทรวงการคลังนะครับผู้มีสิทธิ์ที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วนะครับหากมีข้อสงสัยกรุณาติดต่อพม.จังหวัดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการทำงานโดยเร็วที่สุดนะครับผมขอเกริ่นไว้เลยนะครับว่าคุณจุตินี่จุติไกรฤกษ์เนี่ย ผม อ่านข่าวทำข่าวมาเนี่ยผมเห็นคนเนี้ยพูดจริงทำจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเด็ก แรกเกิดเงินอุดหนุนเด็ก โครงการบ้านเคหะหรือว่าอะไรเงี้ย ชัวร์นะคนเนี้ยผมยอมรับเลยว่าเก่งยอมรับพูดจริงทำจริงนะครับผมนี่โคตรชอบเลยนะครับคุณจิจุติไกรฤกษ์นะครับก็ตอนเนี้ย สรุปข่าวแล้วกันเนาะคือเขาเนี่ยออกมานะครับผมเร่งให้พมนะครับผมหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่รับเงิน สามพัน บาทนะครับ ไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ติดต่อมานะครับใครเป็นกลุ่มเปราะบางใครมีสิทธิ์นะครับแล้วยังไม่รับเงินยังไม่รับเงิน ให้รีบไปติดต่อเจ้าหน้าที่พมจนะครับผมทุกจังหวัดนะครับผมรีบไปติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะครับก่อนวันที่สามสิบ กันยานี้นะครับผม ถ้าถึงวันที่สามสิบกันยานี้แล้วนะครับเขาก็จะส่งเงินคืนการคลังนะครับกระทรวงการคลังนะ ถือว่าหมดสิทธิ์เลยนะครับผม เจ็ดพัน กว่ารายเนี่ย เกือบ แปดพัน เนี่ยโอ้โหเกือบหมื่นนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไปนะครับเงินเยอะนะเนี่ยลองคูณ สามพัน เข้าไปนะครับผม ก็ถือว่า อยากให้ได้ทุกคนเนาะไม่อยากจะให้ตกหล่นนะครับเพราะว่าเงินส่วนเนี้ย มันก็เป็นเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะครับ ก็ติดต่อไปเลยนะครับผมอย่าให้เจ้าหน้าที่เขาต้องได้เดือดร้อนนะครับ อ่ะมาดูข่าวอัปเดตกันหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับการเตือนภัยของไทยคู่ฟ้านะครับผมไทยคู่ฟ้าเขาก็ได้มีการโพสต์เตือนนะครับระวัง ไลน์ แอดหรือว่า ไลน์ Official Account ธกสนะครับ ที่เป็น ไลน์ ธกสปลอมนะครับจะมาหลอกลวงข้อมูลเรานะครับผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับผม ก็คือเตือนภัยลูกค้าธกสนะครับระวังมิจฉาชีพลวงข้อมูลผ่านไลน์ปลอมนะครับซึ่งธกสเขาจะไม่มีการมาถามเอาข้อมูลมาถามเอาเบอร์โทรถามเอาบัตรทะเบียนบ้านบัตรประชาชนหรือว่ารหัส เอ ที เอ็ม หรือว่ารหัส โอ ที พี อย่างเงี้ยธกสเขาจะไม่มีการถามเด็ดขาดนะครับข้อมูลที่เป็นส่วนตัวของเรานะครับ แอปธกสจริงๆนะครับผมก็จะเป็นแอป บี เอ เอ ซี Family นะครับผมเป็นของจริงเขาจะเอาไว้ลงแค่ข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือว่าสินเชื่ออะไรต่างๆนานานะครับเอาไว้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจะไม่มีการมาถามข้อมูลส่วนตัวของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้คนที่มาหลอกถามเนี่ยเขาสามารถเอาข้อมูลเราเนี่ย ไปทำเป็นแอปโอนเงินแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีอื่นได้เลยโดยที่เราเสียเสียเงินน่ะถ้าเรามีเงินอยู่ในนั้นสัก สามพัน เนี่ยมันโอนไปหมดเลยนะ สามพัน น่ะจะทำยังไงนะครับตามตัวก็ยากนะครับถามว่าตามตัวได้ไหมมันก็ตามได้นะครับแต่ถ้ามันออกต่างประเทศไปแล้วเนี่ยมันก็ตามยากขึ้นนะครับ ก็ใช้เวลาหลายวันนะครับบางคนเงินเนี่ยมันก็สำคัญนะเพราะว่าต้องใช้ต้องจ่ายนะครับ พยายามเก็บรักษาไว้ดีๆนะครับใครมาลวงมาหลอกมาถามข้อมูลน่ะอย่าไปให้ข้อมูลกับเขานะครับเตือนเอาไว้นะ แล้วก็ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเงินกู้ออนไลน์เนี่ยผมเตือนทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่าจะไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องตกเป็นเหยื่อเป็นกับดักของไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้ออนไลน์นะครับแล้วมาดักเอาข้อมูลของเราเนี่ย พวกเงินกู้ออนไลน์เนี่ยตัวดีเลยนะผมบอกไว้เลยนะครับ จำไว้ว่าถ้ามันให้เราโอนเงินไปก่อนเท่ากับมันโกงแน่นอนนะครับคนจริงเขาจะไม่มีการให้โอนไปก่อนนะครับคือมันต้องโอนมามันจะหักกี่บาทก็ช่างมันแต่คุณต้องโอนมานะครับไม่ใช่ว่าขอค่าเอกสารสองร้อยให้โอนค่าเอกสารสองร้อยไปก่อนนะอะไรเงี้ยพอเราโอนไปปุ๊บหายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับ มันเอาคนละสองร้อยเงี้ยสิบคนเนี่ยมันได้เท่าไหร่แล้วได้ สองพัน แล้วร้อยคนมันได้ สองหมื่น แล้วนะครับ ก็ระวังอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกมันนะครับใครที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะครับก็ไปแจ้งความให้เรียบร้อยซะไปแจ้งความนะไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันให้ใช้คำว่าแจ้งความนะครับ ไปแจ้งความไว้เลยนะครับผม ก็ฝากเตือนกันนะครับเตือนพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงนะครับจากข่าวสามทีวี ก็แนะนำว่าถ้าคิดจะกู้เงินน่ะให้ไปกู้ของออมสินของภาครัฐดีกว่าออมสินกรุงไทยธกสอะไรเงี้ย เขามีโครงการกู้เงินกู้อะไรเนี่ยก็ไปกู้นะธกสนี่ก็กู้เพื่อการเกษตรนะครับสำหรับคนที่ทำการเกษตรนะครับอย่างเช่นธอสนี่ก็เป็นการกู้เพื่อบ้านเพื่ออะไรเงี้ยเราก็ดูด้วยนะครับออมสินเป็นการกู้เพื่อ เอส เอ็ม อี นะครับผมแนะนำว่าไปกู้ธนาคารของรัฐดีกว่าอย่างน้อยไอ้พวกเนี้ยมันก็อยู่ในระบบของรัฐมันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ฝากเตือนเอาไว้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวข่าวสามทีวีจะอ่านคำถามของท่านจากนั้นก็จะเอามาทำเป็นคลิปตอบท่านในวิดีโอถัดไปนะครับแบบนี้เช่นเคยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับคำถามของท่านน่ะจะมีประโยชน์มากมายสำหรับคนเป็นร้อยเป็นพันคนที่เข้ามาดูข่าวสามทีวีนะครับผม ก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามข่าวสามทีวีไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เป็นสิทธิประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิโอกาสต่างๆและก็รับรู้เข้าถึงข่าวสารต่างๆอย่างเช่นข่าวเตือนเกี่ยวกับการแจกเงินหรือว่าบัตรคนจนคนแก่คนพิการเด็กแรกเกิดเงินชาวนากระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยข่าวสามทีวีก็จะพยายามอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้เข้าถึงข่าวเข้าถึงสื่อนะครับผมเพื่อที่เป็นสิทธิประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับย้ำว่า <coughs> ข่าวสามทีวีก็ ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับพอดีเสียงหายแล้วครับเนี่ย <laughs> โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าวสามทีวีเอาไว้เลยอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าวสามทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าวสามทีวีได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าวสามทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าวสามทีวีได้เลยนะครับอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าวสามทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าวสามทีวีได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าวสามทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ จ็ด แปด สอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สาม ทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สาม ทีวีได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สาม ทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ด แปด สอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สาม ทีวีได้เลยนะครับ